ถ่ายรูป
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานี่
ถ่ายรูปแต่เจ้าหน้ามืดหมดมาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาหน้ามืดหมดนี่
อีถ่ายรูปกะ
ถ่ายรูปเรา
ถ่ายกลางแดดก้าถ่ายกลางแดดก็
อย่างหูหน้ามืด ถ่ายกลางแดดหน้ามืดหมดอ่ะ
อีลำเดียวบาเดียวมืดอยู่ก็
มันอ่านกันเนี่ย หน้ามืดนะกะมันยังมาได้สักอย่างนะมืดหมดเนี่ย
อี ยังเป็นอยู่กะเป็นนักก็
เป็นนะกะ
มืดนักก็
นักกะ
ปี้ไปหาหมอ
นักนักนัก
ไปหาหมอเดี๋ยวก่อนน้องมียาหอมนี่ปี้
เนี่ย
กินยาหอมบ่ ดมยา ไปอนามัยนี่ก็ได้อ๋ออนามัยรอพอสตสันต้นแหนรอพอสตพันหลังคือพี่เลือกเลยหรือว่าโทรหนึ่งหกหกเก้าพี่ถ้าบอกหนึ่งหกเก้าพ่อน้องกังกูเปียพี่เป็นนักอ่ะ ก็พี่เป็นนักแล้วก็ถ้าเป็นนักเนี่ยอันตรายเขาหูตังในเป็นใดเนาะความดันต่ำวูบไปอันตรายเหมาะอย่าหรือว่าบางคนที่เขาฉีดยามาเป็นวูบเป็นโรคหัวใจอย่านอกไปอย่าปี้บาหายใจกึ่งดึงเป็นไรตายเป็นอย่างเงี้ยอันตรายมากเลยปี้หายใจเข้าออกลึกๆปี้วางมือก่อนวางมือหายใจเข้าออกลึกๆเออแล้วก็เปิดแอร์นี่โวโวนี่ส่องเข้าหน้านี่นะ เนาะปี้ใจบดีนะอันตรายแต่แต่เนี้ย ยาเอามาตัวก็มีโรคประจำตัวอย่างไปตรวจไปเช็คโรงพยาบาลห้องก็ปี้ฮะหรือว่าปี้อยากให้อย่ามีปัญหาแน่นอนแล้วอยู่กลางแดดออกแดดมาได้อายุสูงนะผู้สูงอายุอันตรายปี้ความดันล้มไปหัวแตกหัวอย่างอันตรายมากมายเอ็นหลังปะเอ็นหลังปี้เอ็นหลังเลย
เนี่ย หยุด
เอ็นหลังเฮ้
เปิ้นมาถ่ายรูปหน้ามืด
เอ็นหลังเฮ้หาย
แม่นมาไปห้องยามาเป็นอย่างสักอย่าง
หน้ามืดดมยา
ถ่ายรูปหน้ามืดมึงพอรูปเนี่ยแต่ละรูปน่ะหน้ามืดหน้าดำอ่ะแก้ไขมาได้สักรูปเนี่ย
ก็น้องเป็นห่วงก็ปี้เป็นหยัง
มันเป็นห่วงอย่างมาได้หน้ามืดมาได้เป็นลมเปิ้นบอกว่าถ่ายรูปกลางแดดหน้ามืด
อยู่ กระทายรูปกลางแดด
หน้าหมางามสักคน
เป็นลม บ่มีแหงอ่อนล้า
อุ้ย
หน้าวาว
มาแหง มีแหงมีแหงด่ามึงตัวมีแหงยูหัวมึงตัว เฮ้ยฟังห้องกะเปิ้นบอกว่าถ่ายรูปถ่ายรูปแล้วหน้ามันมืดมึงพอในโทรศัพท์เนี่ยกูบอกว่าจะไปถ่ายอย่างนี้ถ่ายแล้วหน้ามืดหมด
ก็
มาได้หมายความว่ากูหน้ามืดจะเป็นลมเฮ้ย
พี่สาว
ได้
พี่อู้บ่เคลียร์หรอ
มึงดูบ่หูเรื่องฟังหมดกะ
ก็บอกถ่ายรูปถ่ายรูปกลางแดดแล้วหน้ามืด
เออกูโมกตาใช้สองสามเตื้อแล้วมึงอยู่หูเรื่องมันว่าจะไป
พี่ยังมาอธิบายน้องล่ะ
กับมันบอกว่าถ่ายรูปแต่เจ้าหน้ามืดกูกำลังดูรูปอยู่
นึกว่าพี่เป็นลมอยาก
เฮ้ย
เขาก็เป็นห่วง
เป็นลมมีเวลาเวลามานั่งดูรูปในโทรศัพท์กะ บ้า
สรุปหน้ามืดนี่มาได้
สมองมึงนี่นะเจ็ดสิบรำคาญ
สรุปหน้ามืดนี่มาได้เป็นลม
เป็นลมเป็นแรงอย่างกูบอกว่าถ่ายรูปมันหน้ามืด หน้ามันมืดมันดำมึงพอเนี่ยแต่ละภาพเนี่ยมึงพอเนี่ย มึงพอเนี่ยถ่ายถ่ายรูปเนี่ย เนี่ยแต่ละรูปเนี่ยพอมาได้สักรูปเนี่ยหน้าดำหมดเนี่ยหน้ามืดหมดเนี่ย เฮ้ย ให้รูปบ่พ่อแสงบ่พ่อเสียเอากูไปยืนตากแดดอะ รำคาญ
น้องก็นึกว่าปี้
พ่อกะไม่ใช่ว่ากำกล้องได้กะทายฟ้าหุดินหุอมาหุหน้ามืดหมดยังบอกพอว่าเออเงามันบังหน้ามันดำแล้วกูกับบังงามันในหูปอะรำคาญไป
น้องนึกว่าปี้จะไปอนามัยไปหาหมอ
เฮ้ย บ่ไปอนามัยบ่ไปหาหมอบ่ไปไหนสักที่อะ มึงนี่จึงเกินมันว่าหน้ามืดหน้ามืดมาได้หมายความว่ากูจะเป็นลมถ่ายรูปหน้ามืดกู้หูปอุ้ย
ไปไปไป
นะครับพี่เด่น รำคาญ อู้ถึงหมูเรื่อง